ระบบนามสกุลของคนไทยเนี่ยชาวต่างชาติหลายๆคนเขาก็ยังงงอยู่นะ โดยเฉพาะชาวต่างชาติที่ประมาณว่าแต่งงานกับผู้หญิงไทยแล้วนามสกุลนี่ควรจะยังไงอะไรกัน บางคนก็ไม่ได้มีนามสกุลแบบของคนไทยแล้วก็อยากจะได้นามสกุลของตัวเอง มีชาวอเมริกันคนหนึ่งเขาอยู่ที่เชียงใหม่มา2 ปี เขาบอกว่า เคยเจอปัญหานี้ไหมฉันพยายามจะทำความเข้าใจระบบนามสกุลของคนไทยมานานแล้ว เพราะว่ามันน่าทึ่งแล้วก็น่างงในเวลาเดียวกัน ในอเมริกานะนามสกุลส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมิธ จอห์นสัน มิลเลอร์ นามสกุลนี่ซ้ำกันเป็นล้านๆคน หรือไม่ก็บ่งบอกอาชีพเก่าแก่ เรานะจะมีอยู่ประมาณ 100 นามสกุลที่ยอดนิยมที่ครอบคลุมประชากรส่วนใหญ่ แต่ว่าในประเทศไทยนะมันเหมือนกับว่าทุกคนนะต้องจดทะเบียนสร้างคำศัพท์ใหม่ให้กับครอบครัวของตัวเอง อย่างเช่นเรื่องของความยาว บางนามสกุลนะยาวถึง 5-6 พยางค์นะหรือมากกว่านั้นถ้าเกิดว่าเขียนเป็นภาษาอังกฤษ เวลาเห็นคนไทยบางคนสะกดให้เจ้าหน้าที่ธนาคารหรือว่าเจ้าหน้าที่อื่นๆฟังทีไร ฉันรู้สึกเหมือนเขากำลังถอดรหัสภาษาโบราณทุกครั้ง แล้วเรื่องของความซ้ำนะมันแทบจะไม่มีการซ้ำกันเลย ลองคิดดูนะระบบที่บังคับให้ทุกครอบครัวมีคำที่ไม่เหมือนใครในโลก ฉันว่ามันสุดยอดในแง่ของความเป็นเอกลักษณ์ แต่ว่าในทางปฏิบัตินี่มันก็คงจะดูยุ่งยากไปหมด ความหมายของนามสกุลเพื่อนร่วมงานคนไทยฉันบอกว่านามสกุลยาวๆมันก็มักจะมาจากภาษาบาลีสันสกฤตแล้วก็มีความหมายมงคล อย่างเช่นมีคำว่าอำนาจหรือว่าเกียรติรุ่งเรืองปนเข้าไป นี่คือสิ่งที่ทำให้ฉันทึ่งที่สุด ในนามสกุลของฉันมันจะประมาณว่าลูกชายของจอห์นแบบนี้ แต่ว่าของคนไทยนะจะเป็นแบบว่าจอห์นผู้ที่นำมาซึ่งความรุ่งโรจน์อันยิ่งใหญ่ ฉันถึงกับอึ้งเอามือปิดปากตัวเองฉันเข้าใจว่าระบบนี้มันเพิ่งเริ่มใช้เมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อนบอกสมัยร.6 แล้วหลายๆคนก็ต้องไปตั้งนามสกุลพร้อมกันหมดเลย บางนามสกุลก็ได้พระราชทาน ก็เลยเหมือนเป็นการแข่งขันว่าใครจะตั้งคำที่มงคลและไม่ซ้ำได้ยากที่สุดหรือเปล่า อ้าวถ้างั้นนามสกุลแนวหวังกระแทกหรือว่ากระโดดกลางอะไรแบบนี้นี่ใครเป็นคนตั้งให้นะแล้วเขาก็ถามว่ามีใครมีประสบการณ์เจอคนที่นามสกุลยาวที่สุดที่เคยเจอไหม หรือว่านามสกุลที่มีความหมายเจ๋งที่สุดบ้าง เขาพูดถึงเรื่องนี้ก็ดี แล้วนามสกุลของเพื่อนๆนี่เป็นยังไงบ้างครับ มีความหมายที่ดีไหม หรือไม่ก็อาจจะเป็นความหมายที่น่ารักอะไรแบบนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้ความหมายคำศัพท์อาจจะยากไปสักหน่อยก็มีเหมือนกัน บางคนก็เป็นนามสกุลภาษาเข้าใจง่าย คนแรกนะเขาบอกว่า ฉันต้องยอมรับเลยว่าตอนที่ยังเด็กนะฉันน่ะเกลียดการเขียนนามสกุลตัวเองมากเลย ตอนสอบนี่ต้องรีบเขียนเลย แต่ก็ยอมรับว่ามันดี ที่ทุกคนมีนามสกุลที่ไม่เหมือนใคร แต่ว่าพอฉันไปเมืองนอกนะ แล้วเจอคนนามสกุลซ้ำกันเยอะมาก มันทำให้ฉันรู้สึกว่าโห นามสกุลไทยนี่มันพรีเมียมมาก คือแบรนด์ของครอบครัวเราเลย มีคนมาตอบกลับบอกว่า นี่มันเรื่องจริงนะ ในเยอรมนีนะเรามักจะมาจากอาชีพ เช่นมูลเลอร์ชไนเดอร์ แต่ทีนี้พอมาเจอระบบที่สร้างคำใหม่ขึ้นมาเพื่อให้เป็นมงคลและไม่ซ้ำมาแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในเรื่องอัตลักษณ์ของครอบครัวอย่างลึกซึ้งฉันให้คะแนน 10 เต็ม 10 เลยสำหรับความพยายามนามสกุลของคนไทย อ๋อ นามสกุลชาวเยอรมันส่วนมากจะมาจากอาชีพ น่าสนใจดีนะเนี่ยนามสกุลของคนประเทศอื่นๆ คนต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นเหตุผลหลักเลยที่ทุกคนต้องใช้ชื่อเล่นใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนต้องมาเรียกชื่อจริงและนามสกุลยาวเหยียดในชีวิตประจำวัน คงจะได้ลืมกันไปข้างหนึ่ง ฉันว่ามันคือกลไกการเอาตัวรอดทางสังคมที่ชาญฉลาดมาก ที่ใช้ชื่อเล่นง่ายๆ มาแก้ปัญหาความซับซ้อนของชื่อทางการเอ้นี่เขาพูดเรื่องอะไรเนี่ย คนละเรื่องแล้วไหม มีคนมาตอบกลับด้วยบอกว่านั่นแหละคือสิ่งที่ฉันคิด มันก็เหมือนเป็น buffer ทางวัฒนธรรม ถ้าเกิดว่าไม่มีระบบชื่อเล่น การทำความรู้จักกับคนไทยคงจะยากยิ่งกว่านี้ คนต่อมาเขาบอกว่าขอเพิ่มเติมหน่อยนะ นามสกุลที่ยาวและซับซ้อนมากๆนะส่วนหนึ่งก็มาจากธรรมเนียมของขุนนางรุ่นเก่าหรือว่าเชื้อสายจีน ที่พยายามจะสร้างคำที่มีความหมายยิ่งใหญ่เพื่อแสดงถึงสถานะ เอ๊ะ จริงไหมน่าสนใจ และพยายามไม่ให้ซ้ำกับครอบครัวอื่นๆ ต่อนะเขาบอกว่ามันก็เลยกลายเป็นวัฒนธรรมที่ลามไปสู่คนทั่วไปด้วย ลองสังเกตนะนามสกุลที่สั้นลงเนี่ยมักจะเป็นครอบครัวที่ตั้งตามชื่อบิดาในยุคแรกๆเฮ้ยเรื่องนี้จริงไหมเพื่อนๆ มีคนมาตอบกลับบอกว่าถูกต้องแล้ว ส่วนคนไทยที่นามสกุลสั้นๆ หรือว่านามสกุลตลกๆก็มีนะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากกลุ่มที่ไม่ได้มีภูมิหลังซับซ้อน แต่ไม่ต้องสนใจเรื่องความยาวหรอกที่บ้านฉันน่ะสอนว่าเรียกชื่อเล่นง่ายกว่าจบเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันมีเพื่อนคนไทยคนหนึ่งนะ นามสกุลเขาอ่านโคตรยาก ก็เลยลองค้นหาความหมายดู ปรากฏว่ามันแปลว่าผู้ที่ตื่นแต่เช้าและได้รับพรจากปลาทอง นามสกุลอะไรนะฉันก็แบบโอเค นี่คือมหากาฬชีวิตเลยนะ ฉันแค่อยากรู้ว่าครอบครัวของเขานะมีเรื่องราวอะไรกับปลาทองถึงขนาดเอามาตั้งเป็นนามสกุล มีคนมาตอบกลับบอกว่า ฮ่าฮ่าเขาหัวเราะนะ บอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นคำผสมก็ได้ที่มีความหมายดีๆหลายอย่างอย่างเช่น ทอง แล้วก็คำที่คล้ายกับปลา ก็คือมัจฉาอะไรแบบนี้ไง ระบบการสร้างคำของคนไทยน่ะมีรากภาษาโบราณ มันสามารถสร้างคำได้ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนมรดกทางภาษาได้ดีมาก อ๋อ คนนี้อธิบายได้แบบเข้าใจเลยเนาะ อาจจะไม่ได้หมายความว่าได้รับพรจากปลาทองจริงๆก็ได้ ถ้าเป็นคำว่าทองน่าจะหมายถึงสุวรรณป่ะ แล้วก็ มัจฉาก็ปลา สุวรรณมัจฉา มัจฉาสุวรรณอะไรงี้มั้ง คำออกจะสวยงามกลายเป็นปลาทองเฉยเลย คนต่อมาก็บอกว่านี่คือมุมมองที่แตกต่างนะ ฉันว่ามันดูไม่มีประสิทธิภาพเลยในยุคดิจิทัล การที่ระบบนะมันต้องรันข้อมูลเพื่อให้มั่นใจว่านามสกุลใหม่ไม่ซ้ำกับล้านล้านนามสกุลที่เคยมีมาก่อน มันก็อาจจะดูเป็นภาระของรัฐบาลมากเกินไป ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งประชากรเพิ่มขึ้นอีก 10 ล้านคน พวกเขาจะเอานามสกุลที่ไม่ซ้ำนี้มาจากไหน มันอาจจะถึงจุดที่ต้องใช้อักขระพิเศษหรือว่าเลขคณิตในการตั้งนามสกุลแน่ๆ เช่นปลาทอง 1 ปลาทอง 2 ปลาทอง 3 อย่างนี้เหรอ เขาอาจจะไม่รู้มั้งว่านามสกุลก็ใช้กับลูกหลานสืบไปนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าเกิดมาใหม่ปุ๊บต้องตั้งนามสกุลใหม่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันมาจากเวียดนามนะ นามสกุลของเราแค่เหงียน เล ฟาร์ม ประมาณนี้ก็ซ้ำกันกว่าครึ่งประเทศเลย เวลาฉันมาทำงานที่กรุงเทพแล้วได้ยินเพื่อนร่วมงานคุยกันเรื่องนามสกุลที่ยาวเฟื้อยแล้วต้องเล่าเรื่องให้คนต่างชาติฟังนะ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าวัฒนธรรมของพวกคุณมันมีความโรแมนติกแล้วก็ความพยายามในการสร้างตัวตนมากกว่า มันเหมือนเป็นบทกวีสั้นๆที่บอกประวัติครอบครัวนี้ไว้เบื้องหลังชื่อที่ใช้ทุกวัน เอาละสิถ้าเขาคิดไปแนวว่า นามสกุลเป็นเหมือนประวัติครอบครัว เราก็คงต้องเริ่มพิจารณานามสกุลตัวเองแล้ว เหมือนอย่างในข่าวตอนนั้นที่ออกข่าวชื่ออะไรนะ นามสกุลตายนานแล้ว ไม่รู้ว่าเพิ่งตั้งนามสกุลใหม่เองหรือยังไง อ๋อ ตายนานแล้วนี่คือประวัติของครอบครัว งามไส้เลย นี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะที่ชาวต่างชาติเขาสงสัยเกี่ยวกับนามสกุลของคนไทย แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับประเทศตัวเอง เสร็จแล้วก็ตีความว่านามสกุลของคนไทยมีที่มาจากประมาณนี้ ความหมายประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ